มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง ได้ป่นปลาดุกกับป่นมะเขือพี่น้อง ป่นมะเขือ ผักกะผักหนอกพี่น้อง ผักหนอกกับต้มหน่อไม้พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อบ่สุผู้สุคนเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามารับชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
มาพี่น้องมา
นี่
กินข้าว
ป่นมะเขือ
ป่นมะเขือกับป่นปลาดุกพี่น้อง ผักเฮากับผักนอก
นี่ติ๊บข้าว
ผักนอกบ้านเนาะ
ผักนอกบ้านผักนอกน้อยแล้วมันงาม
โอ้ยงามแต่ผักนอกพี่น้อง
ใบบัวบกบ่
ผักอยู่สวนพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเช้านำกัน
ต้มหน่อไม้ธรรมชาติเฮา บ้านเฮาล่ะพี่น้อง อยากคืนเหี่ยวเบิดล่ะพี่น้องหน่อไม้
ไปหาวานนี่
บ่อยากมีหน่อแหละเด้อพี่น้องเอ้ยหน่อไม้สิกลับบ้านแล้ว พาวกินพี่น้องเอ้ย <laughs> น้อยหน่อไม้เมื่อบ่ได้กินเด้
เอากันงามๆอ่อนๆ
มาพี่น้องมา
กับป่นปลา
ป่นปลาดุกพี่น้องเอ้ย
ป่นปลาดุก
ต้องกินกับต้มหน่อไม้เท่านั้นตั่ว
ป่นมะเขือโอ้ย คัก เอ้า ต้มพวนว่างเนาะ
บ้านๆพี่น้อง
ป่นมะเขือ งามเนาะ
แต่มันอยากหึ่นๆอยู่
มีคนนับ
มันเนาะ มันเป็นยา ปัน อยู่น้ำมันงามเลย ธรรมดามันน้อยๆนะ เราขาย
ต้องน้อยน้อยนี่มันงาม
ทำเพิ่งเอาบ้านเนาะ
ทำหนองพัน
เรามาขายคืน ผักขมือ
ฮะ มันได้นานจะนานยังน้อย ซิ่งกันขึ้นกับปลากระทองเลยมันเลยสูง ปลาทองก็สูงก็สูง หามาต้มเอา
อืม
มันนัวแนว ป่นปลาดุกตัวบักใหญ่
เราไปจะมานะ เพิ่นเราไป
ไปใช่ก็
หาน้ำมัน บ้านนั่นนะ เราไปทั้งหลัง จะมาแล้วเราไปหา
บ่เห็น
รถพื้น ได้ยินฮอดไป
ไป
มันเพชรนะ
แล้วกาย เอาไปเอาไม้นะมันทำมา
ไหม
แล้วไปฟาดหัวความเจียงเทียงบิดเด้ คอยไปเลาะตะพู
เอาหน่อไม้มาต้มแล้วอะ
อืม
มาสูบรสเอา
อืม เห็นจ้ะ เฮ้ย ว่าลังกอที่ห้องน้ำค่ะ เราไปเจียงบิดแล้วเราความหวย พอรู้ความ มันทางนี้บ่ทำ มันของว่าน มาสิเมื่อปลามาแล้ว
กินให้ไว้
อืม
เจ้าจะคำ
อุ้ยเต็มคำ
โอ้ งามเลย มันงามพี่น้องเอ้ย ธรรมดาบ่ยาวปานนี้นะพี่น้อง นำตลาดบ่ได้ยาว
แซ่บบ่บอม <laughs> เนี่ยเขือ หน่อไม้ก็อ่อนคักๆ
อื้อหือ นะ
ต้มหน่อไม้ลายเนาะ ต้มหน่อไม้ลายเนี่ย
แม่เฒ่าได้ต้มหน่อไม้ลาย ช่วงคนเมื่อนี่ครับ
มันใหม่ครับ แต่กี้คนหน่อไม้ลายมันแซ่บนั่นแหละ ยายซื้อมา หน่อไม้ให้มันคือแซ่บ
หน่อไม้
แต่กี้
เขาเอาบ่อนอัน หินแหกบ่แซ่บแข็ง
มาก็มากินแบบสดๆ จำพอมันแซ่บว่ะ
นี่ก็เราซื้อมากับไอ้แม่
หน่อไม้ลายแคนซีแคน
เต้า
ไปหาแม่เฒ่าบ้างฮะ
หาเอา หักเอา หักเอา มันกรอบ มันหน่อมันเต็ม มันแซ่บ มันเป็นลำแบบนี้ ไม่ไรแท้ มันเต้า
มาตัดออกไปครึ่งหนึ่ง
เนี่ย
น้ำมันลาย เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อ พี่น้องเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าแหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สำบายดีป้าลุง